เหมียวครับ ทำไมไม่กลับบ้านล่ะลูก ทำไมไม่กลับล่ะคะ ไหน คุณยายไม่ได้มดแดงนานแล้ว จะลืมแล้วยังมดแดงสิลูก มด ดูหางนะคะ ปกตินี่นานแล้วค่ะ หลายเดือนแล้วที่ตั้งแต่คุณยายไม่สบาย คุณยายก็ไม่ได้พาเล่นมดแดง ดูหางเหมียวนะคะ ตัวสีเทานะ เขาอาจจะลืมแล้วล่ะค่ะ ก็เพิ่งนึกได้ อ่ะ ฟังคุณยายนะลูก มดแดงกัดแข้งกัดขา กัดเสื้อผ้าตุ้งฉิ่ง ตุ้งฉิ่ง มดแดงกัดแข้งกัดขา กัดเสื้อผ้าตุ้งฉิ่ง ตุ้งฉิ่ง มดแดงกัดแข้งกัดขา กัดเสื้อผ้าตุ้งฉิ่ง ตุ้งฉิ่ง มดแดงกัดแข้งกัดขา กัดเสื้อผ้าตุ้งฉิ่ง ตุ้งฉิ่ง อ่ะ ตุ้งฉิ่งเลยลูก มดแดงกัดแข้งกัดขา กัดเสื้อผ้าตุ้งฉิ่ง ตุ้งฉิ่ง ก็อาจจะคิดได้บ้าง ไม่ลืม เมื่อกี้ก็ตุ้งฉิ่งแล้ว ไหนดูลูก ลืมหมดแล้วเหรอ คุณยายสอน มดแดงกัดแข้งกัดขา กัดเสื้อผ้าตุ้งฉิ่ง ตุ้งฉิ่ง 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 แสดงว่าไม่ลืม เออ แปลกเนาะ บางทีสิ่งที่เราคิดว่าสัตว์เนี่ยเขาเป็น มีแต่คนบอกว่า สัตว์สมองเขาไม่จำไม่รู้ สมองเขาทื่อ เออ นี่คือสัตว์สมองเขาจะไม่มีการรับรู้อะไรทั้งนั้น อันนี้เชื่อไม่ได้ น่าจะรับรู้ได้ค่ะ น่าจะมีความจำ เพราะว่าคุณยายก็ขาดการกระตุ้นตุ้งฉิ่งให้เขานี่นานแล้วค่ะ 3 เดือน ตั้งแต่ปีใหม่มาเลยค่ะ ก่อนหน้านั้นก็ไม่ค่อยได้หยอกล้อเขานะคะ เขาก็ยังไม่ลืมเลย ไปกลับบ้านลูก ไป ไปกลับบ้านแล้วทีนี้มา โอ้ คุณยายพอนึกถึงอันนี้ดูนะคะ พอดูต้นไผ่ คุณยายก็จะเล่าถึงประโยชน์ของการมีต้นไผ่เอาไว้อีกอันหนึ่งนะคะ ที่คุณยายยืนอยู่นี่เลยค่ะ ที่บอกว่ามันเป็นแอ่งน้ำ น้ำขัง นะ ที่คุณยายยืนนี่มีแต่รากไผ่เต็มเลยค่ะ ไผ่อยู่ตรงนั้นก็จริงอยู่นะคะ แต่ว่ารากเขาจะมาถึงนี่เลยค่ะ มาถึงที่คุณยายยืนอยู่ เห็นไหมคะ รากไผ่นี้ บางคนยังไม่รู้ใช่ไหมคะว่าทำไมคุณยายถึงพูดถึงดินรากไผ่ คนที่อยู่ในวงการของการเกษตรจะรู้มากเลยค่ะว่า ดินรากไผ่นี้เป็นดินที่มีคุณสมบัติ มีปุ๋ย มีแร่ธาตุ แล้วก็มีออกซิเจนในนั้น <coughs> มันจะทำให้ดินร่วนซุย ปลูกพืชงามนะ เอาไปผสมกับพวกขี้วัว แกลบเผา ปุ๋ยอะไรล่ะ ปุ๋ยหมักนิดหน่อย เสร็จแล้วหมักเอาไว้ อันนี้จะกลายเป็นดินที่มีคุณภาพ เอาไปใส่กระถางปลูกอะไรก็สวยงามค่ะ เมื่อก่อนนี้มันจะตื้น เป็นรอยที่คุณยายจ้างเด็กมาขุดประจำเลยค่ะ เนี่ย เวลาขุดลงไปนี่จะดำเลย แล้วก็จะมีรากไผ่ปนนะคะ รากไผ่ก็จะปนลงมา ก็จะแตกออกมาเต็มไปหมดเลยค่ะ รากไผ่แถวนี้ อันนี้คือประโยชน์ของไผ่นะคะ ก็เลยทำให้คุณยายนี่มีดินดีๆ ไม่ต้องไปหาดินที่ไหนเลย ไม่ต้องไปซื้อที่ไหน แค่ดินรากไผ่นี่ก็โอ้โห เหลือเฟือ เหลือใช้ ลองดูนะคะ คนที่จะปลูกโน่นนี่นี่ เอาดินรากไผ่เลยค่ะ ไปเป็นส่วนผสม อันนี้คือความรู้นะคะ มาเล่าสู่กันฟัง โอ้ มาอีกแล้ว บายบายด้วยแมวสองตัว สวัสดีค่ะ จู๋จี๋กันน่ารักจังเลย